ในหลวงทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ทรงสวดมนต์และเจริญพระกัมมัฏฐานเป็นประจำ อาตมาเข้าเฝ้า ถวายงานพระองค์ท่านทุกวันพระ ทุกอย่างปกติดี ข้อความข้างต้นนี้เป็นข้อความที่พระวชิรญาณโกศล คม อภิวโร วัดป่าธรรมคีรีอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เมตตาเล่าให้คณะศิษย์ฟัง และต่อไปนี้เป็นข้อเขียนจากบัญชีผู้ใช้ Facebook Account รุ่งชัย วิริยะบัณฑิตกุล ขอขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้ ผู้ใช้ Facebook รุ่งชัยวิริยะบัณฑิตกุล ได้เขียนข้อเขียนลงใน Facebook ว่า พระวชิรญาณโกศล คม อภิวโร เดินทางกลับจากพระบรมมหาราชวัง เมตตาเล่าให้คณะศิษย์ฟังว่า เมื่อวันพุธที่ 19 พฤษภาคม 2564 ตรงกับวันพระขึ้น 8 ค่ำ เดือน 7 ทรงพระกรุณาโปรดให้คณะสงฆ์วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามจำนวน 10 รูป เจริญพระพุทธมนต์ประจำวันพระ ในหลวงทรงนำข้าราชบริพารสวดมนต์ ทรงถวายสังฆทาน หลังจากทรงส่งพระสงฆ์กลับวัดเรียบร้อยแล้ว ทรงอาราธนาอาตมาภาพ เจริญกัมมัฏฐานเป็นการส่วนพระองค์ อาตมาภาพถวายบรรยายธรรมเรื่อง การฝึกจิตให้เกิดจิตตานุภาพ และวิธีพิจารณารูปนามลงสู่ไตรลักษณ์ ทรงสนพระราชหฤทัยในการปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง ทรงเจริญกัมมัฏฐานเป็นเวลานาน ทั้งยังทรงมีพระราชปุจฉาถึงเรื่องประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนา อาทิ ความยากลำบากในการประดิษฐานพระสงฆ์ธรรมยุติกนิกายในประเทศไทย พระวินัยปิฎก ข้อสิกขาบทอันเนื่องด้วยการตัดเย็บย้อมผ้าจีวร สบง สังฆาติ บาท ขาบาท สลกบาท ผ้าคลุมบาท การฉันภัตตาหาร ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ทรงพระกรุณาโปรดให้อาตมาเข้าเฝ้าที่วังอัมพร เพื่อถวายงานสนองพระเดชพระคุณในวาระต่างๆ อาตมาภาพเป็นพระสงฆ์รูปแรกที่ทรงอาราธนาให้พำนักในพระบรมมหาราชวัง เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ปฏิบัติบูชาถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และถวายงานส่วนพระองค์ต่อเนื่องเป็นเวลา 12 วัน ต่อมาทรงพระกรุณาให้ถวายงานทุกวันพระตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อาตมาภาพถวายวิสัชนาเรื่องพระกรรมฐานทั้ง40กอง ที่พระบรมศาสดาทรงแสดงไว้ เมื่อพระจิต มีกำลังสมาธิดีแล้ว ให้ทรงออกก้าวเดินทางด้านปัญญา ถวายกุศโลบาย วิธีภาวนาพิจารณาขันธ์ห้า สติปัฏฐานสี่ ความรู้เท่าทันกาย ความรู้เท่าทันผัสสะ ความรู้เท่าทันยุคสมัย ความรู้เท่าทันจิต ในเรื่องพื้นฐานทั้งปวง จนถึงเรื่องที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ในอริยมรรค ปฏิจจสมุปบาท และอวิชชา ก็ล้วนแต่ได้เคยถวาย วิสัชนามาทั้งสิ้น ทรงมีพระวิริยะ ในการเจริญพระกรรมฐานทุกวัน รับสั่งว่า ทั้งสมถะ และวิปัสสนานี้เป็นของดีมาก ช่วยผมได้มาก ผมนั่งสมาธิทุกวัน ท่านแสดงธรรม ผมก็น้อมใจพิจารณาธรรม เหมือนท่านส่องแสงสว่างให้ผม ก็เดินตามไป ผมไม่เผลอเลย จะรู้อยู่ในวงกายวงจิตตลอด อย่างนั่งอยู่ตรงนี้ สติก็ชัดเจนตรงนี้ จะไม่ส่งออกไปนอกจากนี้ จิตพิจารณาธรรม ตามที่ท่านสอน ผมนั่งทุกวัน จนรู้สึกว่า ถ้าวันไหนไม่ได้นั่ง เหมือนว่ามันขาดอะไรไป ทรงเคยอาราธนาอาตมาภาพ ให้อยู่นำข้าราชบริพารสวดมนต์วันพระ กับพระองค์ท่าน ทรงสวดมนต์จำนวน38บทเต็ม ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ1ชั่วโมง45นาที หลังจากสวดมนต์เสร็จแล้ว ทรงอาราธนาให้อาตมาภาพ นำปฏิบัติกรรมฐานต่ออีกด้วย ทรงนั่งภาวนาคราวละ1ชั่วโมง บางครั้ง ถึง2ชั่วโมงเป็นเรื่องปกติ หากทรงมีพระราชกรณียกิจ มีหมายไปข้างนอก จะได้ยินรับสั่งในวันรุ่งขึ้นว่า เมื่อวาน ผมมีกิจครับ เลยไม่ได้นั่ง วันนี้ ขอนั่งนานหน่อยนะครับ ต้องชดเชยของเมื่อวานด้วย อาตมาภาพถวายพระพรว่า วิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาได้ คือ ต้องทำให้ธรรมะเบิกบานในใจ เมื่อก่อนเป็นสงครามกู้ชาติกู้แผ่นดินแบบเสียเลือดเสียเนื้อ ตอนนี้เป็นสงครามระหว่างกิเลสกับธรรม กู้ธรรมะกลับคืนมา ทุกอย่างก็ร่มเย็นเป็นสุข ทางรอดมีทางเดียว คือการเดินไปตามทางธรรม หลังจากทรงเจริญกรรมฐานแล้ว อาตมาภาพทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เล่าเรื่องในหลวง ทรงปฏิบัติธรรมทุกวัน ให้คณะศิษย์และพี่น้องทั้งหลายได้ทราบ ในหลวงรับสั่งว่าก็สุดแต่อาจารย์ครับ แต่สำหรับผมไม่เป็นไร ผมไม่อยากเป็นพระเอก ผมชอบทำงานอยู่เบื้องหลัง คอยช่วยเขาอย่างเงียบๆดีกว่า อาตมาภาพจึงทูลว่า ทรงทำความดีเพื่อสละอัตตาตัวตน เป็นยอดของกุศล เป็นความดีที่สะอาดเพราะไม่ติดดี สิ่งที่ทรงบำเพ็ญมาตลอดจะต้องเป็นผลสำเร็จ ขอให้ทรงอดทน และทรงวิริยะอย่างต่อเนื่อง ผลของความดีจะประกาศคุณค่าในตัวของมันเองแน่นอน ทรงศึกษาภาษาบาลี เพื่อเป็นกุญแจไขตู้พระไตรปิฎก ทรงพระราชนิพนธ์ภาษาบาลี พร้อมทั้งคำแปล พระราชทานเป็นคติธรรม นำปฏิบัติแก่ข้าราชบริพาร และคติธรรม กำกับเจลแอลกอฮอล์พระราชทาน ถวายการสอนโดยด็อกเตอร์ พระธรรมราชานุวัตร สุทัศน์ วรทัศสี เปรียญธรรม 9 วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหาร ทรงศึกษาอักษร อริยกะ ภาษาโบราณที่เคยรุ่งเรืองในสมัยรัชกาลที่ 4 พระสุตตันตปิฎก และจิตตนคร ถวายการสอนโดยด็อกเตอร์พระเทพศากยวงศ์บัณฑิต อนิลมานธรรมสากิโย วัดบวรนิเวศวิหาร อีกทั้งยังทรงศึกษาธรรมะจากพระอาจารย์รูปสำคัญของประเทศ สลับกันเข้ามาถวายงานทุกวัน นอกจากเรื่องทรงมีพระราชศรัทธามั่นในพระรัตนตรัยดังกล่าวมาแล้ว อาตมาภาพยังได้เห็นถึงความสนพระราชหฤทัยในศาสตร์ต่างๆ ทรงเชิญท่านผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งดิน น้ำ เขื่อน การเกษตร การชลประทาน มาถวายงานและให้ความรู้ข้าราชบริพาร เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำงานช่วยเหลือราษฎร ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ทรงติดตามข่าวสถานการณ์บ้านเมือง เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือให้ทันท่วงที โดยเฉพาะวิกฤตโควิด-19 ที่ทั่วโลกกำลังเผชิญชะตากรรมร่วมกันในขณะนี้ อาตมาภาพได้พบพระราชาผู้ดูแลทุกอย่าง มีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลา คอยทำงานอยู่เบื้องหลังด้วยความรัก และห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ ทรงมีพระราชดำริเชิงปรัชญา เรื่องเส้นทางการฟื้นฟูและปฏิรูป บัวใต้โคลนก้นบึง ให้สามารถผลิดอกออกใบชูช่อใหม่ ตื่นรู้ เบิกบาน ทำให้บรรยากาศของวังอัมพรในปัจจุบัน เป็นทั้งบ้าน เป็นทั้งมหาวิทยาลัย เป็นทั้งศาลากลาง เป็นทั้งโรงพยาบาล เป็นทั้งสถานสงเคราะห์ เป็นทั้งแปลงทดลอง เป็นทั้งสนามกีฬา หรือแม้แต่เป็นทั้งค่ายฝึกอบรม และเป็นทั้งวัด ในบางทัศนะ เรารักใครชอบใคร ไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ แต่สำหรับอาตมามีความเห็นว่า เราต้องช่วยกันให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เพื่อปกป้องคนที่เรารัก ยิ่งหากความรักนั้นเป็นความรักชาติรักแผ่นดินด้วยแล้ว เราคงไม่ยอมปล่อยให้ใครมาทำลายเป็นแน่